อจินไตยน่ะมีสี่คือปัญหาที่ไม่ควรจะคิดคิดแล้วมีส่วนแห่งความเป็นคนบ้าคนบอต่อจากนั้นนะคือฟุ้งซ่านเกิดความฟุ้งซ่านเหมือนคนบ้าคนบอหาไอ้ทางที่จะอันติมะไม่ได้ คือหนึ่งพุทธวิสัยสองกรรมวิบากสามฌานวิสัยสี่โลกจินดาสี่ประการด้วยกัน นี่ พุทธวิสัยน่ะคือว่าวิสัยพุทธเจ้าน่ะคนภูมิชั้นสาวกคาดประมาณพระองค์ไม่ถูก ต้องพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้าด้วยกัน ถึงจะยังกันถึง คนชั้นอรหันต์หรือชั้นปัจเจกพุทธเจ้ายังไม่ถึงเพราะฉะนั้นปุถุชนป่วยการเปล่าที่จะมาคิดคาดคะเนต่างๆว่าพระพุทธเจ้าทำไมท่านทำได้อย่างนั้นทำไมท่านทำได้อย่างนี้ป่วยการ นะอันนี้เป็นพุทธวิสัย สองกรรมวิบาก วิบากของกรรมเนี่ยละเอียดพิสดารเป็นลูกโซ่ การที่เราเห็นคนทำชั่วแต่ได้ดิบได้ดีในชาตินี้แล้วก็นึกว่าทำดีไม่ได้ผลทำชั่วไม่ได้ผลน่ะเป็นการคาดคะเนผิดเพราะเราไม่มีญาณทัศนะไปติดตามในอดีตว่าคนคนนี้น่ะ ไอ้ขณะที่ปัจจุบันเนี่ยเขากำลังเสวยผลกรรม ในขณะใดในปางไหนอยู่เพราะฉะนั้นการคาดคะเนวิบากของกรรมน่ะก็ป่วยการไปเปล่า ฌานวิสัยก็เหมือนกันคนที่ได้ฌานย่อมมีภูมิของจิตมีอภินิหารทางจิต ตอนนี้พิสดารแตกต่างกับคนที่ไม่ได้ฌานเช่นทำอภิญญาต่างๆได้ถ้าเราไปเอาภูมิของคนที่ไม่ได้ฌานไปอย่างท่านก็ป่วยการเปล่า โลกจินดาคือปัญหาเรื่องโอกาสโลกหมุนเวียนมาแต่ไหนใครเป็นปฐมเหตุอันนี้ก็เข้าลักษณะเป็นอจินไตยสี่ประการด้วยกันคือปัญหาที่ไม่ควรจะคิด คิดแล้วก็มีส่วนแห่งความเป็นคนบ้าคือหมายความว่าคิดแล้วใจคอมันฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านอย่างปัญหาเรื่องพระเจ้าสร้างโลกเนี่ยถ้าสมมติเราเชื่อแน่ว่าพระเจ้าสร้างโลกเราก็อดสงสัยไม่ได้ว่าแล้วพระเจ้าศาสนาอื่นล่ะเขาไม่มีส่วนจะสร้างโลกบ้างหรือ เรามีแต่จริงพระเจ้าของศาสนาเราศาสนาเองหรือจริงศาสนาเองเก้หรือไอ้จริงเราว่าเอาข้างเดียวกันหากล่ะเขาก็ว่าเขาจริงเราก็ว่าเราจริงแล้วใครล่ะเป็นคนสร้าง เนี่ยพระเจ้าองค์ไหนล่ะเป็นคนสร้างเห็นไหมยิ่งคิดยิ่งฟุ้งเลยล่ะ ยิ่งคิดยิ่งฟุ้งเลยล่ะเราคิดไปคิดไปยังนึกว่าเอ๊ะแล้วพระเจ้าน่ะมันใครมันมีเราก็ต้องมีพ่อแม่พระเจ้าก็มีพ่อแม่สิพระเจ้าเกิดเองดื้อๆด้านๆเอ๊ะเกิดเองเราทำไมเราว่าเราเกิดเองบ้างไม่ได้ล่ะโลกเกิดเองก็ได้นี่นะทำไมเขาไม่ยอมล่ะแน่คิดอย่างนี้ คล้ายๆเราตั้งปัญหาบอกว่ามะนาวบ้านของฉันเท่านั้นเองหรือที่เปรี้ยวบ้านอื่นน่ะหวานอย่างนั้นหรือคล้ายๆพระเจ้าของฉันมันไม่จริงพระเจ้าของอื่นเก๊ อ๋อน้ำตาลบ้านแกหวานบ้านอื่นเขาเค็มนะถึงพูดอย่างนี้ ดี น้ำตาลบ้านอื่นเขาเค็มเขาก็เป็นพระเจ้าเหมือนกันนี่แกไม่ยอมรับเขานี่ก็เปรียบเหมือนจะพูดว่าน้ำตาลบ้านอื่นเค็มหมดจ้าน้ำตาลบ้านฉันนั่นเองที่หวานหรือเปรียบกับร้านสินค้าขายสินค้าข่มราคากันโอ้ยร้านอื่นน่ะสินค้าเก๊ของฉันน่ะ Made in อเมริกาของแท้อยู่ที่นี่ข่มแบบนี้มันนี่กลายเป็นโฆษณาชวนเชื่อไปหรอกหรืออันนี้ เพราะงั้นศาสนาประเภทที่มีผู้สร้างโลกเนี่ยจึงไม่ทนต่อการที่วิญญูชนจะเพ่งพิสูจน์โดยหลักการ พุทธศาสนาเรารอดตัว วิทยาศาสตร์เจริญมาเพียงไหนก็ไม่กระทบกระทั่งในหลักการอันนี้